เอ๊ะ
มาฮอดน้องแล้วบัดนี้น้องมีหอย ไปห้องเมื่อกี้นี่นะบ่มีหอย
หอย หอยหอยใหญ่
อ๋อหอย
หอยใหญ่นางถ่ายอยู่นี่
หอยหอยใหญ่ตัวนี้
หอยใหญ่
อืมหอยหอยเอ็กซ์ปาย
หอยใหญ่ โอ้ยเกือบเกือบ
อย่าเอามาได้
เกือบเอ็กซ์ปาย
เบิ่งในบุญตาเนี่ยบอกเขาโทรลงมานะ
ใครพอจะแน่น่ะใครพอจะแน่น่ะ
พอแล้วงมหอยได้นี่
เอองมหัวใหญ่
งมหอยใหญ่
หมูเจ้าจะเห็ดหมูจะมาจะหาเห็ดหมูจักหน่อยบ่มีกินได้บ่
เนี่ย โอ้ย มีฮอตฮิปโป มีฮอตสร้างน้ำ
หน่วยใหญ่เนาะ
เอาอย่าทายเอา
ขาดแท้
เอาจักหน่อย
อ่าหอยจูบอันเด็กของงม
หอย
จะต้องได้ลงลงงม
ไอ้นกแก้ว
เบิ่งได้คนสิจับหอยของมันนะมึงงมหอยจูบ หอยจูบเมืองลาว
อืม
มันอยู่น้ำงามหินมันอยู่น้ำไผ่
เขาหลงงมอยู่แคบอยู่บนนั้นกับบ่มียักโนตาเนาะ
มันตายหมดอยู่เทิงหั่นมันน้ำบก
บ่เข้าไปอยู่พุ่นเขาบ่มีหอดกา
อันนั้นน่ะงมหอยแท้หรืองมหอยกัน
งมหอยกันงมหอยกัน
โอ้ยหอยไม่โดนหอยน้อยหอย
โอ้ย น้อยก็มีผู้ติดใจอยู่เด้อ
<laughs> เฮ้ยมีผู้เดียวเลยนั่งอยู่ทึ่งอ่ะ
ตาย
พูน่ะพูน่ะ
มันมายาก
เฮาเหรอฮุบมาฮุบมาบ่แม่นติ
อุ้ยสร้างว่าลูก
มันก็บ่ได้เอาง่ายปานใดเด้
มันก็ โอ้ยก็มันง่ายกันอันนั้นประยุทธ์มาเอาไปขายให้กินแล้วล่ะ ก็ย้ำเอาง่าย
หน่วยใหญ่เนาะ
อืมน้อยใหญ่ก็ใหญ่
เด้
อืม
โอ้ก็ง่ายคือกัน
คอยคือหอยคือแคมสุดละ
อันเด้มันหน่วยใหญ่แบบนี้อ๋ออันเด้ไหลมันหน่วยใหญ่นะนี่แหละสะอ่อน
ลงเอ็ดเวิร์ด
อันเด้อันเด้ก่อนสิว่ามาเก็บดู
บ่ต้องย่างนี้นะจับอยู่หมองเดียวมันบ่อึดหอยน่ะ
อาก็มี
อืม
น้ำก็สิถ่าย
เบิ่งถุงข่อยนี่นะถุงข่อยสิมาใส่หอย
ป้าบ่สิหอยพุ่นน่ะหอยนะว่าบ่ก็หลายอ้อมเด้นี่นะหอยบ้านเฮา
อ๋อน้ำว่าโดนดึง
อื้อสิได้สำนีล้นแล้วป้าคือคนน่ะผู้สิหงหอย
สู้ชีพ
ถงหอยเพิ่นน่ะนะให้มันได้สำนาเด้อ
ค่อยมันยื้อบ่เถอะ
ว้าที่ตัวก็เป็นตาคักแต่นะพุ่นน่ะ
น้ำนี่เฮ็ดหยังนี่แม่เฮ็ดหยังหนู
มัน เลิกเลยตา
สิตาย
แล้วคือบ่เอาเกิบขึ้นมา
How are you gonna change?
รีบหัวเลย
อือมันเลิกกันยังว่ามันบอกอยู่
Why are you
มันบอกอยู่มันเลิก
น้องยังบอกอยู่ว่าน้องตัวนี้น้ำเลิก
อ้าวเลยเลย
Now your hair's wet.
ไปสิตายก่อนหมู่
อย่าลงไปเด้อลูกเอ้ยมันเลิกได้ มีรอยน้ำบ่เป็นเด้อลูกได้ได้เด้อบ่ตา
ดิ
พูดแล้วคือได้สองหน่วยพู
งมหอยเก่ง
ลูกตาได้สองหน่วยแล้วงมบัตรเดียวได้สองหน่วย
หอยน้อย
นี่มันมาของน้อง
อ้าเฮ้ยเขามาของโกงกันอยู่
เออ
อันนี้
พอแล้วอยู่แต่บน เก่า
I wish I could help.
บุญตามันนั่นลงนั่นหลังได้
พวกเขาจะขึ้นไปจ่ายเงินให้เขา อย่าเขาใหม่ตาเอ้ย
แล้วหมดลงเลยหอยมันลงเลิก
มีขึ้นไปจ่ายแล้วบ่เฮ้ย
อ้า
I I want to really want to
หลายบ่เป็นหมู่แล้วบ่ตา
โอ้
แล้วคือบ่เอาเกิบขึ้นมาไว้ตาคือใส่เกิบลงไปนำเกิบจะสิรูด
ไม่ไม่ไรเบิ่งไม่ไรงมเนี่ยงมหอยจะน้ำออก
อ่ามันยังเอาถุงมามันดีเนาะเอามา
ทงหอยมันบักหลายหอยมันสิดับแล้วว่ะ
เรางมหอยจะน้ำออก จะได้ถอกน้ำออก
เสียวคักๆเลย
ทงจนขาด มันหนักหอยแฮง
หอยไม่ดอน
ว้าที่โธ่
เอออันนั้นก็ของไม่โดนนี่ล่ะ
อยากลงไปงมเลยเนาะ
มันก็ลงมาให้นี่
เราเป็นอยู่
เป็นที่เป็นนี้
บ่แล้วเฮ้ยมันก็เปียกแล้วเนาะ
อันดีหอยบาทมืออะไรบัดนี้
อ้าว
นี่
มันมีพิษเดะ
สมมันแน่
ลูกชายก็ว่ามีจะคือกินจะคือกินใส่แหน่มันมี
โอ้โอ้ตะเกียกอะ
poison ได้กินนะเพิ่นว่าอยู่อเมริกาเขาบ่กินเด้เพิ่นว่า
ยามเดือนหน้ามันผัดหนาวเด้
อืม
ลูกชายก็
ก็ย่าแหละมีกา อันนี้ค่อย
ก็อย่าเลยแม่มากว่ะ
ค่อยลาวนี่เขาก็อยากตัว
เจ้าบ่ต้องกิน เจ้าสิกินหยังวะเพิ่นอยากเอาไปเลี้ยง
แถวนี้บ่มีเว้ย
พุ่นไปลงทางนั้น
ฮะ
ไปลงทางบอลเขาลงกระบดอนตีน
น้ำมันใสเด้อยู่นี่มันเลิกเนาะ
Yeah.
แล้วอย่าไปลงใกล้เลยลูก เอ้ายับขึ้นมาเพิ่นนะ
I really want to go.
ขึ้นไปนั่งอยู่เทิงผู้ไปอยู่กับไป
I really want to go in.
เบิ่งเบิ่งเนี่ยไปนั่งอยู่เทิงไป
พดเกิดบ่ได้เด้อเฮ้ย
Yeah, I'm so hot.
เป็นหยัง
หัวสิบาก
ย่าน โอ้
อเมริกามันพากันขึ้นไป
พู้นน่ะเพิ่นลอยน้ำพุ่นน่ะ
Uh, how are you supposed to change? You know, you're gonna get your.
พวงโกมุตาได้หอยแล้วกำลังซึ้งอยู่ตอน
หึ
นี้
How are you gonna change?
ข้อยกำลังงม
ได้หอยหลาย ถุง
ยึง
How are you gonna
บักใหญ่
ยึงท้อง
change?
บอกแวกบอกแวกเยอะ
พิลึกอีหลีพวกนั้นก็มีแต่เล่นน้ำงามขนาด
There's one floating right there.
เบิ่งในหน่วยมันน่ะ
หน่วยบักใหญ่หนึ่งเนาะ จิ้มกินได้บ่จูบบ่ได้เด้อไปสิเนาะ
ป๊าสามหน่วยเรียงกัน
อืม เก่งเลยกู
I wanna go in.
เนาะมันเลิกแล้วลูกแม่นลอยน้ำบ่เป็น
จะนั่งอะไปอยู่หมองเก่าว่าซั่น
I tried to crack.
แล้วอยู่แต่หม่องเก่า
เรายังได้หลายอยู่
ไล่ไปไล่มา
ไล่ไปไล่มาอยู่หั่นล่ะ
แม่ไร่ก็อยู่หม้องเก่า
บ่ไปอยู่ได้
ไปอยู่บ่
โอ้ยตั้งแต่พุ่น
ป๊าโธ่
แต่ไล่แล้วอยู่แต่พุ่น
บ่ฮอดพี่
นำหาหอย
<laughs> นำหาหอย
หอยซ้ำหอยอยู่ในบลาสกา
Help the.
น้ำดอนเข้าปากข้อย
กากินแบบนี้
I supposed to change your clothes.
หายสองนะ
ผู้เขาเจ้าลิ้นน้ำ
ก็ตีนงมเอาได้เขาไม่ได้ใช้มืองมนะ
If you're wet.
เจ้ายังหา
เอาตีน
ป๊าโธ่แล้วมันบาดตีนเจ้าเด้อฟังกูแต่หมุดน้ำผู้หมดเอาหอย <laughs> อย่าเฮ็ดลูก อย่าแกล้งไปลูก
What? I'm bored.
ไปนะไปเล่นอยู่เทิงผู้ไปอยู่บนห่มผู้ไป
Yeah, but I want to get
อย่าเฮ็ดนะแม่บ่มักนะลูกฟังความแม่นี่นะจนได้ปลามันสิตายอยู่แกงขี้ลงไปน่ะ
Bye. There's fish.
มันมีปลาอยู่บ่นะมันมีหอยหลายส่ำนี้เนาะ
เอาก็จะมีได้เม็ดใส่เด็กกับมาข้องนี่
How many you found?
แม่นบ่จักปลาหยังน่ะอยู่เทิงนี่เนาะ
Mom, this uh, Mom, this is where it's not the deep spot.
บ่มีหอยจักตัวหอยอยู่น้ำฟังผู้หญิงพี่
ปลาอยู่เลิกอีหลีเราไป เราคือไปเลิกแท้
เฮ้ย
Mom, Mom, that's where the not where.
เลิก มันนั้นมันยังว่าบ่มีวะ
Mom, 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 this that's where where it's not deep.
ฮะ โอ้เรา ลอยน้ำเป็นเนาะ
โอ้ตื้นๆนี่นะมีนี่นะ
อืมปลาบ่ได้สี่หน่วยบาทเดียว
Mom, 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 that's mom, there, no, that's mom, that's where it's not
สี่หน่วยบ่จักคืองม
ห้า
deep.
เก่ง
หน่วย
ป๊าด
หกหน่วย
หกหน่วยบาทเดียว งมเก่ง อีหลี
Mom, this is where it's not deep.
ตัดฟักอันน่ะที่มันรวบรวบ
Mom, this is where it's not deep.
พู้นน่ะ
เก็บสองเพื่อกว่าเป็นไร
ได้ลงมาเดี๋ยวได้ได้ได้สิได้พอแกงเลย
โอ้ยจะเป็น
Mom!
ฮะ
Uh,
เออพอแล้ว
อือฮึอันนี้หอยหอยอีฝรั่งฮะ
คือเป็นตาคักแท้
กระสดิดขาวอะ
ให้มันเอื้อยไปเล่เบิ่งนี่ก็สิเฮ็ดเอื้อยแม่ไล่เพิ่นแหล้วเอื้อยไล่เพิ่นแหล้ว
ฮ่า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 
บ่ได้มางมหอยเด้อ
ไปก่อนเด้อ
หอยก็หอยอยู่เทิงภูบ่ธรรมดา
ขึ้นมาเก้าโคตรเก้าเลี้ยวว่าเลี้ยวแท้เลี้ยวว่า
How many you found? I'm going to how many you found?
บัดนี้เจ้าเจ้ากลับคืนบ่
เนี่ยพวกเขาขึ้นการแล้วถามเขาป่ะนี่
Mm, Mom, and that's where the not deep spot is.
เพราะว่าพอเลี้ยวเข้ามาหันเห็นรถเจ้ากาย
อะแม่นบอก
เออ
Mommy, mommy, this is where
เห็น
กายกาย
it's not
รถพวกเจ้ากายออก
ขึ้นไป
Mom!
ไปเลย
Mom!
บ่เราไปเบิ่งอยู่เทิงพู้น
เจ้าบ่เลี้ยว
Mom!
อืม
Mom, this is where it's not
ตัวอีแมป
ตอนพวกนี้เลี้ยวหัน
deep. Mommy,
หือ
this is where it's not deep.
แล้วบ่เอาขึ้นไปเบรกเข้าไปทางนั้นบ่เนาะไปทาง
Okay?
ไป
อยู่เอิ้นหยังมาซะ
แล้วบอกว่าเบื้องด้านนั้นมันหลาย
This is where this is where it's not deep.
เป็นไผบอกนะ
อืม
ก็หยุด
ดิบหั้นแหละอยู่นี่หาดิบได้ลูกเอ้ย
เพราะว่ามีคนอยู่หัน
ที่บอกกูมันตายจนลอยน้ำห่ามันเลิก
เขาจะได้กินน้ำ
มันบ่ได้แม่นสินั่นใดมันสิบ่ดิบจั่งใด
กลับมาหาท่าหมู่บ้านอยู่แถวนี้ดอก
หลายเด้บ่บุญตาเคยคนเดียวยังได้บักหลายเติบ หอยเน่า
I want to go swimming though.
No no no
ถ้ามันถึงบ่อน
แช่มื้อหนึ่งสองมื้อบ่ได้เนาะให้มันคายขี้ดินออกเนาะ
อืม
จะสิเอาไปออมได้
บ่แล้วเมื่อฮอดนี่ก็ใส่แล้ว
คุณนา
เออ
ล่ะ
โอ้ขี้ดิน
ล้างแล้วบ่เจ้าเอาตำบักเผ็ดใส่รถบ่ให้มันอ้ารถบ่
เออหางมหาเด็กกับคุกน่ะ งมได้เต็มกำแล้วไปใส่กับคุ
หันได้คู่หน้าตั้งอยู่หันเด้
จังได๋ผู้ว่า บัดกินเบิดแซ่บปะโทษนะฮะ
โอ้เราก็หากะรู้อยู่พี่เนาะมีเนาะนึกว่ามีแต่อยู่หม้องอื่น
เขาเจ้ามาเล่นแล้วเขาเจ้าเห็น
ข้อยเหรอ ข้อยสิรู้แต่ว่ามีอยู่แคลิฟอร์เนีย
เออ อยู่อยู่อยู่บ่อยู่อยู่วอชิงตันก็มีได้
แม่นบ่
อืมเขาไปงม
เนบราสกาก็มีเขาบ่ให้
โอ้ยถ้าถือมันมันแน่นอน
วอชิงตันนั่นน่ะซีแอตเทิลน่ะเอ้าอย่าแกล้งมันก็ถูกลูกแล้วอย่ายังว่าเอาแกล้งลงไปให้มันมันบ่โบดว่ะเออจะเป็นจั่งซั้น
โอ้หอยมันก็หอยมันนั่นน่ะตกลงหันพอมันจะไปงมมาต่อ
ข้อยหนาวเลยนะ
ไปงมหอยหอยเต็มอยู่นี่เห็นบ่นี่หอยหอยเห็นบ่นี่หอยนี่
เปิดเบิ่งตาเถอะ
โอ้ยข่อยงมเก่งบ่
อุ้ยเย็นซะแล้วน้ำ
บางคนมาแต่งมหอย
คนม่วนแห้งเกือบข่อยจนขาด
อืมนี่ได้ก็โตหอยเจ้า